สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสีมาสรุปโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ มื้อนี้ฟันธงให้ไปเลยพี่น้องนะครับ มีสองสำนักพี่น้องนะครับ ปูเพิ่นบ่ว่างได้พี่น้องเด้อ ปีใหม่ปูเพิ่นบ่ว่างพี่น้องพ่อใจดีสิฟันให้เลยพี่น้องนะครับโค้งสุดท้าย เนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายจัดให้ พี่น้องทั้ง3ตัว2ตัวเปิดศักราชใหม่พี่น้องเปิดศักราช2568 รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ เป็นงวดแรกครั้งแรกพี่น้องของปีเนาะพี่น้องเนาะพ่อใจดีสิทำผลงานได้ดีปานใด พี่น้องนะครับให้พี่น้องติดตามกัน นะครับแนวทางรัฐบาลไทยเข้าหรือหลุดมืออื่นรู้ผลกันแน่นอนพี่น้องนะครับเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ ผลงาน ของพ่อใจดีเริ่มต้นสิไปได้สวย หรือบ่สวยพี่น้องเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวใส่วันที่กันก่อนพี่น้อง วันที่ 2พี่น้องนะครับวันที่2มกราคมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่2มกรา นะครับ2568พี่น้องเปิดศักราชใหม่คลิปแรกครั้งแรก พี่น้องนะครับพ่อใจดีสิไปได้ดีซ้ำใดนะครับ68นะครับเราให้พี่น้องพิจารณาเป็นคนตัดสินใจ นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะสูตรนี้เริ่มสูตรใหม่สูตรแรกครั้งแรก ของปีพี่น้องเข่าหรือหลุดพี่น้องนะครับแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับมันจะได้จดจำกันไป นะครับ รัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ มื้อนี้มี2สำนักเท่านั้นพี่น้องโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเพิ่ม3ตัวเข้าไป นะครับ รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดี นะครับพี่น้อง รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องนะครับ นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้อง เสี่ยวมาฝากพี่ตอนน้องตัวใดพี่น้องฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวแขนแขนเลยพี่น้องนะครับตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้องนะครับวิ่งล่างวิ่งบน วิ่งบน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง เด้อพี่น้องเด้อ นะครับวิ่งบนล่างเนาะ8เม็ดเดียวเลยพี่น้องเม็ดเดียวเลย นะครับไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสเข่าหรือหลุดเป็นธรรมดา บ่ซีเรียสพี่น้องนะครับ อย่าไปซีเรียสเด้อ นะครับ มีทั้ง3ตัวมีทั้ง2ตัว3ตัวหางเดียวพี่น้อง แล้วก็มี2สำนักเท่านั้นได้อพี่น้องเด้อมีพ่อใจดีกับเจ๊อ้อยเท่านั้นพี่น้อง นะครับ วันที่2 มกราคม 2568พี่น้องรัฐบาลไทยพ่อใจดี วิ่งบนล่าง8เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ8เม็ดเดียวเด้อพี่น้องนะครับมักกะจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอนะครับพี่น้องนะครับเป็นครั้งแรกเด้อ ครั้งแรกชุดแรกนะครับ ชุดแรกครั้งแรกนะพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ฟันให้บ่หลายตัวเด้พี่น้องนะครับชุดนี้นะครับฟันให้ไม่เยอะ3ตัว หางเดียว2ตัวกะหางเดียวพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอา เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักก็ค่อยจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดเด้อ นะครับพี่น้อง3ตัว นะครับ3ตัว มาเบิ่ง3ตัวพ่อใจดีนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้อง นะครับผม นะครับ พี่น้องสิมัก หรือบ่มักก็อยู่กับพี่กับน้องเด้อให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับว่าแนวทางพ่อใจดี สิถืกตาถืกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สูตรใหม่เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับ3ตัว นะครับ7 8 1 781พี่น้อง781นี่คือ3ตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่คือ3ตัวจัดให้พี่ให้น้องนะครับ เอาไว้ปีใหม่ค่าเดินทางกลับบ้านกับซองเฮา นะครับ นี่ครับค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินค่าอยากเป็นทุนเป็นห้อน ไปฮอด ที่ทำการทำงานเฮาพี่น้องนะครับ ไปถึงที่ทำการทำงานนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องนะครับมักกะตัดเลนเอาพี่น้องนะครับมักตัดเลนเอาตัดเลนในเบิดพี่น้องเนี่ยภายใน3ตัวจัด6ประตูก็ได้พี่น้องนะครับเรียกว่าหลายคู่ดอกพี่น้องนะครับที่เน้นๆนะเน้นๆพี่น้องนะครับจัดไปเน้นๆเลย ฟันเม็ดเดียวไปเลยพี่น้องฟันเม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวไปเลยพี่น้องนะครับ หันหลังเลยพี่น้องนะครับ81 81บนล่างพี่น้องจัดไปเลยนะครับ8118พี่น้องจัดไปเลยพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีเด้อ นะครับจัดให้พี่ให้น้องเซ็ตซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จัดให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะพี่น้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำในกันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสู่ผู้สู่คน สำหรับปีใหม่พศใหม่ เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องโชคดีโชคหมานกันแล้วกันพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัฐบาลไทยพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งงวดแรกครั้งแรกเข้าหรือหลุดพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ